สวัสดีจ้าพี่น้องมาอยู่ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลจ้า พามาหาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้าพี่น้องแล้วบ่าวต้อมเนาะ
มายามหาเห็ดอีกแล้ว
หาเห็ดอีกแล้วจ้าพี่น้อง บ่าวต้อมเห็นได้เฮ้ย
เนี่ยมาต้มเขียวไว้ให้แล้ว
โอ้ มาปุ๊บก็เจอปั๊บเลยจ้าพี่น้องพุ่นนะ เห็ดระโงกจ้ากำลังออกเนาะบ่าวต้อมเนาะ แสดงออกใหม่แน่เนาะ
ออกใหม่ออกใหม่ชุดนี้
เก็บเลยจ้า อ้าวบ่าวต้อม
ลืมสวัสดีครับลืมพี่น้อง ลืมสวัสดีพี่น้อง
เจ้าบ่ได้เม็ดมาใส่น้ำบ่มาเนี่ย
แม่
หายใจบ่ออกบ่
แม่จะในกระเป๋า
แม่ยังในกระเป๋า
ฝนตก
มีดน้อยบ่ได้ขึ้นมาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง กำลังออกเนาะบ่ต้อมเนาะ
กำลังออกเลย
ฝนตกดุแล้วมันจะเปื่อยบ่น่ะ
อยากเปื่อยฝนตก
อันเดี ว่าแล้ววะ
เนี่ยคันนี้ไปหาเรื่อยๆเถอะลุง
ปิดไว้เอาไปตองปิดไว้ บ่ต้อมห้องอีกแล้วจ้ะพี่น้อง
มาเถอะลุงเร็วๆ
ให้ยังบ่ต้อม
เห็นแล้ว
เห็นละโงกอีกเหรอ ที่ใด
นี่ ดูดิ
ป๊าดหลายไข่จ้ะพี่น้อง
นี่
ป๊าดไข่บักไงเนาะ โอ้ ปุ่นน่ะ
นี่นี่ไข่นึง นี่ไข่นึง
โอ้ เอาตัวนี้ก่อนบ่ตะ
มาเท่า ฮะ
เอาตัวนี้ก่อน ไม่ได้ขังท่านบ่แม่นบ่ โอ้ยหมานขนาด แม่แม่แม่
หมานอย่างนี้แต่แม่
พอได้ขึ้นในนอกบ่ต้องมาในเนาะ
พอได้ขึ้นอยู่
มีบ่
ดอกน้อย
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
อือ นี่ก็มีนะเอาไหม
บ่บ่ปิดไว้ปิดไว้ ปิดไว้บ่ต้องเอาลูกใหญ่ เดี๋ยวก็เอา
เอาไปไว้ปิดไว้
เอาไปไว้ปิดไว้ก่อน
ปิดจุดเจีย นี่
อุ้ยบึ้งแม่สาวลุงคิดว่าอันนี้ยังสิดอกโนนๆออกมาบ่ต้อง มือไปเขี่ยเลยอะ เนี่ย
อีกดอกนึง นี่
อื
อุ้ย
มดอกเดียวสามสามดอกเลยพี่น้องนี่ดิ สามไข่เนาะไม่สามดอกเนาะ
สามไข่
เอาเอา แสดงว่ากำลังออกเลยเห็ดเนี่ย
ชุดใหม่ชุดใหม่
ออกใหม่
ที่เรามาเอานั่น หลายชุดเลยนะแต่ลุง
จ้า
สี่ห้าไข่
เคลียร์บ้างเคลียร์บ้าง โอ้ยเลยจ้ะพี่น้องเอาบ่ต้อง บางคนเพิ่นก็ห้องเฮ็ดน้ำหมักบางคนเพิ่นก็ห้องเฮ็ดก่อนเนาะบ่ต้อมเนาะ
ครับ ดอกสวยขนาดเลย หาไปเรื่อยๆ
ต่ออีกดอกหนึงจ้ะพี่น้อง เก็บไปเรื่อยเนาะบ่ต้อมเนาะ
เก็บไปเรื่อยๆ ดอกสวยด้วยเดี๋ยวต้องเอาเห็ดเพิ่งก่อน
อยากเฮ็ดพึ่งเหรอ
เห็ดเพิ่ง
เฮ็ดพึ่ง
ข้าว
ที่ไหน
นี่ดิ เดี๋ยวตะลุงเพิ่งมา
มีอีกเหรอ
ตะลุงเข้าไม่ได้หรอก ปลา ไปหาต่อ เห็ดพึ่งเยอะพี่น้อง
จุ่มเดียวเนาะสามดอกบ่ต้อม
จุ่มเดียวสามดอกสวยด้วย
หาต่อเนาะ
เห็นแล้ว
มาไหม มาไหม
เห็นแล้วบอก
เห็นอยู่
ดอกสวย ไปหาต่อสลุง
บ่ต้อมเก็บไปไหมเห็ด ก็มีดอกเดียวเนาะแปลกอยู่เลยเนาะบ่ต้อมเนาะ แปลกอยู่
หายสักหน่อย ปกติเห็ดพึ่งแบบเนี้ยจะออกเป็นหมู่
เนาะ
เดี๋ยวหายสักหน่อยดิ
หาเลยหาเลย งามขนาดเลยบ่ต้อม
เห็ดพึ่งข้าว เห็ดพึ่งข้าวหนึ่งดอก
มีอีกปะ เคลียร์ก่อนเนาะ
ต้องเขี่ยก่อน เด้ ไข่วัดใหญ่
โอ้ ต้องเคลียร์มาอีกไหมบ่ต้อม อืม ออกใหม่บ่นี่
ออกไม่ออกไม่
หามาอีกเนาะ เผื่อมีอ่ะ
เดี๋ยวหาเอาดอกนี้ก่อน นานๆได้เจอ ห่างเหินกับตัด ขาเห็ดละโงก ไปเดี๋ยวหายจักหน่อยก่อนเนาะ
จ้า
น่าจะออกหลายอยู่ตอนนี้ไป
ออกให้นำหนทางเลยดอกนี่พี่น้องงามขนาดนั้นบ่ต้อม
สวยขนาดไหนใช่ไหม มุกขนาด ไปหาต่อ
เห็ดก่อจ้ะพี่น้อง เห็ดก่อหรือเห็ดแดงเพิ่นห้องเลยว่าเห็ดก่อเห็ดแดงบางคนกันเลยเนาะ หรือเห็ดน้ำหมากจ้ะ เห็ดก่อบางทีชนิดใหญ่โอ้ยสาวลุงอยากเห็นแบบนั้นจ้ะ สีงามขนาดจ้ะพี่น้อง สวยงามมาก หาต่อจ้าเห็ดผึ่งข้าวพี่น้องนี่ดิ ดอกงามขนาดเลยนี่
ดอกสวยขนาดไหน อยากได้อย่างนี้ดิสักยี่สิบดอกแกงอิ่มเลยนะสาวลง
จ้าแกงอิ่มเลยแหละ งามขนาดเลยพุ่นนะ
เห็ด เห็ดก่อนเป็นเห็ดที่บอบบางมากที่สุดเลยพี่น้อง
<laughs> เฮ็ดแห้งก็บ่ได้เนาะ
เห็ดแห้งก็บ่ได้
ไปหาต่อ บ่บะต้อมห้องอีกแล้วจ้ะพี่น้องเฮ็ดยังบ่ต้อม
เห็ดพวกเห็ดพวก
หลายบ่
พอได้อยู่
พอได้อยู่ โอ้ขาวพะแวกแต่ไกลเลยจ้ะพี่น้อง
สามสี่ดอก
ไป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  เอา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 
นี่อีกดอกเลย
โอ้กำลังออกเนาะบ่ต้อมเนาะ
กำลังออก
เก็บเลยเก็บเลยเอาเอามาตัวนี้
ดอกสวยเนาะครับ
สวยจ้าสวย
นี่ขโมยดอกสาวลง
มามา มีอีกบ่ มีแค่นี้ติ
เห็นแค่นี้ว่า
กำลังดอก งามเลยนะ เนาะ
โอ้ยดอกกำลังหวานเลยรุ่นนี้
มกขนาดจ้ะพี่น้อง อุบว
ไป
พี่น้อง ออกน้ำขอนไหมเลย อ่ะบ่ตอมก็เอามือแคกแควกเอา ปานเฮ็ดเพาะ สองดอกนี่ติบ่ตอม
เห็นสองดอก
บ่ต้องเครียดแล้วบ่ต้องเครียดแล้วคำมีก็เดี๋ยวสิทำให้เสียซื้อโลกยังน้อยอยู่ เดียวนะบ่ต้องจะเขี่ยวของมันละติ
เขียวแล้ว
เก็บทำไม เป็นไปได้อยู่บ่ดอกเดียวปาดขาใหญ่อยู่ได้เนาะ
ขาวมุกเนี่ยโอ้ดอกมุกขนาดทานเนี่ย
เคลียร์เบิ่งก่อน เคลียร์อีกก่อนนะ
เขียวสักหน่อยละ
ตอมเพิ่นห้องเลยพี่น้อง เห็ดปวกเห็ดปวกเพิ่นมา หาดอกเดียวค่ะบ่ต้อม
เห็นดอกเดียวอะ
ปาดดอกเดียวกับลึกเลยพี่น้อง
เดียวมอง มองละดอก
นี่อย่างนี้คือเห็นดอกเดียว <laughs> ดอกดอกปังใหญ่พี่น้อง เป็นเห็ดปวกตาบไหมเนี่ยบ่ต้อมเว้ย
เห็ดปวกตาบ
ปาด ดอกเดียวนี่พอได้แจ่วเด้อนี่เด้อ
ยอดยังแข็ง
พุ่นนะเบิ่งขาปาดพี่น้องพุ่นนะ
เบิ่งขาเนี่ย ยังแข็งอยู่เนี่ย
ไป
โอ้สารพัดเห็ดแล้วเฮามือนี่
<laughs> ไปไป
นี่ ผลงานเบื้องต้น
หมานคือเก่าเนาะบ่ต้อมไปไปเถอะ
จ้าไปหาต่อ
บ่อนเก่าเคยเอานี่เฮ็ดก่อกับบ่มีเลยบ่ต้อมทางนี้
นี่มาไว้
เฮ็ดหยังบ่ต้อม
จุ่มเลย เห็ดละโงก
อืม บ่ จักดอกบ่ต้อมสิได้
นี่อยู่นี่สามอยู่นู่นไปจุ่มเลยนู่น ถ่ายพี่น้องดูเบิ่งดู
เดี๋ยวได้ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อน
นี่
ปาหม่องเดียวเป็นสิบดอกเลยจ้ะพี่น้อง เป็นเฮ็ดละโงกเหลืองบอลเฮาเอาตะกี้เนี่ยบ่ต้อมเนาะออกใหม่ๆฮะเนาะ
จ้า
เอาตัวพุ่นก่อนเนาะ
นี่นี่ดอกนึง
อืม
เอามีด เอามีดเล่มนี้มาทีไรหมานทุกทีเลย
เอาเอา
มาต้อมบอกแล้วมีดเล่มนี้บ่าวต้อมเป็นมีดคู่ใจเนาะ ติดตัวตลอด
อืม
หมานขนาด
ปานเห็ดเพาะเลยจ้ะพี่น้อง
พามีดเล่มนี้มาหมานทุกที <laughs>
ยังไข่น้อยๆก็ออกปิดไว้ไม่ไข่น้อยก็ได้
อืม
บรรลบที่ดินเอาก่อนบอกปิดแค่แทะที่ดินนะเจ้า
ลูกไม่ได้สลุก
มา บ่มีแล้วเนาะเมื่อเดี๋ยวเนาะ มีไหมมาตัวพี่ จุ่มเดียวจ้ะพี่น้องมองนี่ เป็นสิบดอกเลยเนาะบ่ต้อมเนาะนี่นะ
จุ่มเดียวเป็นสิบ
พูดน่ะ ทางผู้กันยังแล้วจ้ะพี่น้องแล้วก็ตัวนี้นำมานี่นี่ เอาตัวไหนก่อน
ทีนี้นี่ ทีนี้ก่อน
เฮ็ดละโงกเหลืองนี่มองเลย
ละโงกเหลือง ฮ่าฮ่า ดวงดีขนาด หมายขนาดเนาะสลุงเนาะ
จ้า
บอลเดียวเป็นสิบดอก
นั่นแหละเคี่ยวนั่นแหละ บอกพี่น้อง
มีดใหญ่ก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง พอพาเล่มนี้มาทีไรหมานทุกทีพี่น้อง
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าบ่ต้อมขี้โม้แท้
ไม่ได้กี่โม้จริงเรื่องจริงสลุง
เฮาบ่เอาเฮาจงไว้เพิ่นก็เอาเนาะบ่ต้อมเนาะ
อู้อยู่ข้างทางอยู่ข้างทางมันนี่สลุง บ่เหลือ
เคลียร์ก่อน เอา มองเดียวเลย
มองเดียวเป็นสิบดอกอะ
ถ้าเฮ็ดละโงกเหลืองบ่ใหญ่ปานใดเนาะถ้าเฮ็ดละโงกขาวยังใหญ่เนาะบ่ต้อม
ครับ
พี่มัน เอาตัวพี่มัน ปานเฮ็ดเพาะเลย เขียวอีกเนาะบ่มีบ่บ่ มีหม่องเดียวนี่บ่
ต้องหายไป
มีบ่ ทางผู้ใด ทางพี่เดข้างทางพี่เดบ่มีบ่ บ่เห็นแล้วเนาะ ไป เฮาก็ได้ มีบ่
ไม่เห็นนะสลบ
น้องอีกแล้วจ้ะพี่น้องเฮ็ดหยังบ่ตอม เฮ็ดอะไร
เห็นทั้งโลก
ที่ใด
เนี่ย
ก็ดอกน้อยแท้ปานเฮ็ดเพาะได้เนี่ย ไป มีอีกบ่
นี่เลย
หวายอยากซนแต่เมื่อแล้วเด้ ข่อยนี่ โอ้ดอกยังน้อยอยู่พี่น้องเอ้ยเนี่ย หลายดอกด้วยเนาะ
หมานขนาดมันนี่
ปานเฮ็ดเพาะพี่น้องถ้าเฮาบ่เอาเพิ่นก็สิเอาเนาะบ่ต้อมเนาะ
ไม่เหลือหรอก
ยังบ่
นี่ดอกนึง
เพราะว่าเพิ่นก็หาอยู่หากินคือกันเนาะบ่ต้อม
ครับ
พี่เพิ่นมาเอาดอกนี้ น้อยขนาดเลย พอแล้วบ่มาแล้วบ่
นี่ดอกนี้ นี่ดอกนี่
นี่เฮ็ดเฮ็ดละโงกเหลืองเนี่ยมองนี่นะบนเฮาเอานี่ก็ได้
ละโงกเหลือง แต่ตรงนี้ดอกจะน้อย
เนาะดอกบ่ใหญ่ได้แถวนี้เนาะมีอีกบ่ มีอีกไหม
มีมีแต่ดอกเล็ก
ไปไปเอาไว้นั่นแหละ เห็นอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ปลาหม่องเดียวเลยอ่ะพุ่นน่ะ
โอ้เบิ่งดู
ปลาหม่องเดียวเลยอ่ะ ปลาบ่ต้มคือออกเป็นแผ่นมาเนี่ย
อ๋อรอบนี้คักขนาด
ได้ดอกบ่ใหญ่อ่ะ เอาก่อนเอาก่อนก่อน
เอาไว้เอาไว้ไม่ได้แล้ว
เอาไว้เพิ่นก็เอาเดี๋ยว แม่นบ่ทำกูก่อน บ่มีบ่มีเอานี่ก่อน
เห็ดพึ่ง
เฮ็ดเพิ่งนำบ่
เดี๋ยวเอาเฮ้ยไม่ใช่ เห็ดพี่เบื่อ
<laughs> มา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  เอานี่บ่เอามาตัวไหนเอาปีเอาปีเอาปีเอาตัวโตตึงๆเอา
หึ
บ่เอาน้อยหั่น ถ้าเพิ่นเห็นก็ปล่อยให้เพิ่นเอา ปล่อยให้เพิ่นเอา ในเอาดอกรุ่นนั่นแหละ บ่เอาแล้วรุ่นน่ะ
นี่ดิ
บ่าวต้อมเอาตัวนี้นะตัวโตใหญ่ๆนี่นะเออ
นี่นะ
ปานเฮ็ดเพาะแล้วนะ
มัน
ตัวน้อยอย่าเด้อปิดไว้เลยเด้อ เพื่อนเห็นก็ถือว่าดวงของเพื่อนนั่นแหละ
อือหือ
พอพอพออันนี้บเอาแล้ว ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ อันนี้ก็น้อยมันปะ ใช่มันนี่ก็ได้
บ่น้อยแล้วตกลง
ปานเห็ดเพาะเลย น้อยพ้นสาวลงจนบ่อยากเก็บแล้ว คำหาเอาไว้กับเพื่อนเอาวัดมาบอกตอม เอาปิดไว้ปิดไว้
เอาปิดไว้หรอ
สาวลุงเห็นเห็ดละโงกมาไหม
ไหน
นี่เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยว ไข่
ไข่เดียวนี่
ไข่เดียวเห็นไข่เดียวอ่ะ ไม่หาเลย จะคิดละโงกอย่างให้ลูกมุกเหลืองปะ
บ้า
ฮะ
ไม่เหลืองก็ขาวน่าจะขาว น่าจะขาว
ไป
ไป
หลังจากพี่น้องผลงานของเรา เนาะบ่ต้อม
ครับ
มานอยู่จ้าบัดนี้
มันนี้หมานอยู่มันนี้
เดี๋ยว สำหรับพี่เฮ็ดเนาะเฮ็ดรวมเนาะบ่ต้อมเนาะ
เห็ดรวมเห็ดรวม
ไปเฮาก็ได้
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนลเลยนะครับ ผิดพลาดการใดขออภัยพี่น้องวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
รอชมคลิปหน้าพี่น้องไปกลับบ้านกันดีกว่า